เรื่องจริงผ่านจอ
ภัยอันตรายจากฟ้าผ่าในช่วงหน้าฝนที่คุณผู้ชมควรเรียนรู้ไว้ หากคุณต้องเผชิญกับมัน จะได้มีทางรอดและความปลอดภัยกับชีวิตของคุณเองครับ
จู่ๆผมคุณชี้โดยไม่มีสาเหตุแบบนี้นะครับ นะอยู่ดีๆก็ ชูขึ้นแบบนี้นะครับลมพัดมายังไงก็ก็ยังตั้งแปลกๆนะครับแบบนี้สัญญาณอันตรายแล้วนะครับต้องหนีให้เร็วนะครับ หนีให้เร็วแล้วก็ ไปในอาคารนะครับหรือถ้าไม่มีอาคารบริเวณนั้นโล่งเลยก็คุณอาจจะต้องวิ่งไปในที่ที่ลุ่มลุ่มต่ำนะครับเพื่อที่จะไม่ยืนโดดเด่นบนลานโล่งแบบนั้นแต่ถ้าเป็นลานโล่งเลย ต้องนั่งลงนะครับอย่านอนนะครับนอนราบกับพื้นเป็นวิธีที่ผิดนะครับต้องนั่งลงให้บริเวณที่ร่างกายของเราเนี่ยสัมผัสกับพื้นเนี่ยให้น้อยที่สุดเป็นจุดได้ยิ่งดีก็คือการนั่งยองๆนะครับ
รู้จักกับนิสัยของฟ้าผ่านะครับจะได้ หลบหลีกกันถูกนะครับอันนี้คือสวนถาดของผมต้นมงต้นไม้เข้าไปก็สวยเชียวตอนนี้ผมจะอัดประจุไฟฟ้าแรงสูงเข้าไปที่นี่นะถ้าเมฆลอยไปลอยไปใกล้ภูเขาภูเขาก็โดนนะใกล้ก้อนหินคืออะไรที่มันนูนๆขึ้นมาจากระดับปกติเนี่ยก็คือเป็นการล่อฟ้านะครับนะหมดนะคำถามคือ แล้วเราจะไปหลบที่ไหนได้เนี่ย อันดับแรกเราเข้าบ้านก่อนเลยเวลาฟ้าผ่าบ้านเนี่ย กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะวิ่งตามโครงสร้างผ่านลงดินมันจะไม่ได้วิ่งเข้าไป ทำลายจู่โจมเราซึ่งอยู่ข้างในถ้าไม่มีบ้านเป็นยังไงนะที่แน่ๆนะครับเราไม่ไปหลบใกล้ต้นไม้ใหญ่เพราะว่า ต้นไม้ใหญ่เท่ากับเสาล่อฟ้านะครับดินรอบๆต้นไม้เนี่ยคือดินอันตรายนะครับจะมีกระแสไฟฟ้าเนี่ยวิ่งอยู่บนผิวดินเยอะมากเรียกว่า ground current นะครับอย่าไปอยู่แถวนั้นนะครับเราจะได้ไม่โดน ลูกหลงไปด้วย ตรงนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าจะทำเป็นบ่อน้ำ ซึ่งบ่อน้ำก็ไม่ใช่จุดที่ปลอดภัยนะครับเวลาฟ้าผ่าตรงไหนเนี่ยทั้งผิวดินและผิวน้ำบริเวณนั้นมี ground current ทางนั้นนะครับ
ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดนะมันลุ่มต่ำลงมานิดนึงมีดินบริเวณรอบๆเนี่ยล่อฟ้ากว่า
มันไปผ่าที่อื่น แต่ถามว่าถ้ามันผ่าใกล้ๆตรงนี้เราอันตรายไหมก็อันตรายอยู่ดีนะครับไม่มีตรงไหนที่มันปลอดภัยมีแค่อันตรายมากกับอันตรายน้อยนะครับลองดูว่าถ้านายคนนี้เกิดอยากแปลงร่าง ไปอยู่ซะเนินดินเลย
เต็มๆดีที่สุดคือเข้าบ้าน ถ้าไม่มีบ้านให้อยู่บนที่ลุ่มแล้วก็นั่งไม่ยืน และไม่นอน การนอนราบเท่ากับผิด
ที่ผ่านมามีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุฟ้าผ่ามาแล้วอย่างต่อเนื่องครับ ทางรายการของเราก็พยายามถ่ายทอดภัยอันตรายต่างๆที่เกิดขึ้น เพื่อให้คุณผู้ชมไม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ร้ายเช่นนี้ เราจะไปย้อนชมเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกันอีกรอบครับ อุบัติเหตุฟ้าผ่า เป็นภัยใกล้ตัวที่ทางรายการไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามไป เพราะไม่นานมานี้เกิดขึ้นกับเด็กชายกลุ่มหนึ่งโดนฟ้าผ่าขณะเดินไปบ่อปลากลางทุ่งนาที่จังหวัดสุโขทัยครับส่งผลให้หนึ่งในนั้นเสียชีวิตทันที
ตอนนั้นก็หยุดตกแล้วครับ แต่ฟ้ายังร้องอยู่
แล้วเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นไงมั่ง
ไม่คิดครับว่าว่าจะว่ามันจะผ่าครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในคืนวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานี้ขณะที่ฝนเริ่มบางลงน้องก้าวน้องนโมและน้องวิวทั้งสามคนได้ชักชวนกันไปยังบ่อปลากลางทุ่งนาขณะเดินเรียงแถวไปตามคันนาจู่ๆภายในเสี้ยววินาทีก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นครับ
แล้วผมเดินไปสามคน ก้าวเขาเดินนำหน้าแล้วก็คนนี้เดินคนท้ายผมเดินคนกลาง ผมเดินไปก่อนแล้วทีนี้กำลังจะกลับกันก้าวบอกว่าไปดูใกล้ๆก่อนแล้วเขาไปเจอปู เขาบอกจะเอาปูก่อนแต่ลงไปจับแล้วกำลังขึ้นแล้วฟ้าเขาก็ผ่าลงมาพอดี ก่อนจะผ่ามันแลบเห็นทุกอย่างครับเห็นพวกต้นไม้เลย ก้มหน้าปิดตาแล้วก็ ได้ยินแค่ตุ้มเดียว ไม่รู้สึกอะไร
ขณะเกิดเหตุน้องก้าวเป็นคนเดินนำหน้าส่วนน้องนโมเดินอยู่ตรงกลางน้องวิวเดินหลังสุดทั้งสามคนเดินตามกันไปบนคันนาลักษณะเป็นพื้นที่โล่งภายในเสี้ยววินาทีฟ้าก็ได้ผ่าลงมาที่คนแรกนั่นก็คือน้องก้าว
ผ่าลงมาก็ ต่างคนต่าง ล้มตัวครับตื่นมาอีกทีก็คือเพื่อนนอนตาค้างกันหมดครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงก็พบกับน้องนโมบาดเจ็บสาหัสมีอาการหายใจผิดปกติแขนขาอ่อนแรงจึงเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนน้องก้าวอยู่ในสภาพนอนแน่นิ่งเสื้อผ้าไม่เกรียม เมื่อตรวจสอบพบว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ครอบครัวจึงนำร่างมาทำพิธีตามศาสนาท่ามกลางบรรยากาศเศร้าสลดคุณพ่อของน้องก้าวบอกว่าหลังตรวจศพพบบาดแผลเป็นรอยไหม้บริเวณกกหูคาดว่าน้องก้าวโดนฟ้าผ่าโดยตรงจึงทำให้เสียชีวิตทันที ส่วนเพื่อนๆโดนแค่กระแสไฟจึงบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
ตอนหัวค่ำอ่ะคือฟ้ามันจะแรงมากเลยไงจะให้เราออกไปจับกบผมก็ไม่ไปเอางั้นนะเพราะว่าเหมือนฟ้ามันจะแรงไง ใช่ใช่ผมไม่คิดว่าไม่คิดไม่ฝันว่าเหตุการณ์ตรงนี้มันจะเกิดขึ้นกับลูกไงถ้าฝนตกหรือฟ้าร้องอย่างเงี้ยเพราะอยากจะให้ผู้ปกครองอ่ะอย่าให้ลูกอ่ะ ออกไปกลางทุ่งกลางท่าเพราะว่ามันถ้ามันเราก็ไม่ทราบว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอะเนาะมันมันไม่คุ้มค่าถ้าถ้าเหมือนเอาชีวิตต้องเอาชีวิตไปแลกกันนะมันก็ไม่คุ้ม
แน่นอนที่โอกาสที่ถ้าเกิดเราถูกฟ้าผ่าโดยตรงที่ตัวเราเองครับโอกาสเสียชีวิตจะสูงมากการโดนฟ้าผ่าโดยตรงเนี่ยก็คือจะเห็นมักจะเป็นลักษณะของการที่เกิดการไหม้เกรียมอันเนื่องจากความร้อนที่เกิดจากเรื่องของกระแสไฟฟ้าแต่ขณะเดียวกันเวลาฟ้าผ่ามาแล้วเนี่ยบางทีมันไม่ใช่แค่ตัวคนนั้นอย่างเดียวนะครับจะได้ยินข่าวบ่อยๆว่าบางทีฟ้าผ่าไปที่ฝูงวัวนะครับแล้วก็ตายเป็นฝูงเลยแต่ว่ามันลงไปเนี่ยมันก็วิ่งไปตามพื้นแต่พอวิ่งไปตามพื้นขึ้นมาอีกทีโดนวัวตัวไหนตัวนั้นก็สามารถล้มตายได้กรณีของเด็กที่เดินเรียงกันก็เช่นเดียวกันอาจจะมีน้องคนนึงถูกฟ้าผ่าโดยตรงและอีกสองสามคนที่ตามมาอาจจะโดนเรื่องของไฟฟ้าที่วิ่งไปตามพื้นเนี่ยเข้าร่างกายแล้วก็เสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บได้เช่นกันครับ
เรื่องจริงผ่านจอ